พอสั้นนาใจตากอดคอ นี่ลูกร้องตามมา แม่ครับ ได้แก่ พี่ลองก้องปลาไหมอะพวกเรา แม่ ว่าแล้วอย่ามาหนังนี่ในเปลว ทำเป็นเรื่องนอกเรื่องกาไปนี่อย่าไปสนใจมัน พี่อันตรายสนใจมันลอกอยู่นั่นแหละ ทำเป็นเรื่องนอกเรื่องกาไปนี้แม่ครับไปโดนนอกไร้รองแม่ครับ ขึ้นมาใจลุ่มเพราะมันบ่เดีย อย่าไปได้ยินมันเลย แม่ แม่จ๋า เราไม่ได้ยินที่และปักบอกมาเลย เดี๋ยวมันปืน เสียงดังมาจากไหนเนี่ย แม่อยู่ที่ไหน อ้าวนี่มึงตัวอะไรเนี่ยอ๋อแต่ ลูกพี่นะว่าตามแม่ไม่พอ นี่มึงมาจากไหนอะตัวอะไรเนี่ยตัวปลาตัวปลาเห็นแม่กูไหม แม่งอยู่น้อย รู้แล้วกูจะมาถามมึงทำไมช่วยช่วย แล้วมึงชื่ออะไร ชื่อเรืองฤทธิ์ ชื่อเรืองฤทธิ์ครับ เกิดวันอะไรอะบ้าง เกิดวันอังคารปีอะปีขาน เดือนอะเดือนห้า วันคานปีขานเดือนห้าใช่มันแล้วหนุ่ยเอ้ยอะไรไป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 ไอ้ไรกระต้อย เต็งแล้วมาเดียวติดแล้วแล้ว แล้วมาเดียวแล้วมาติดแล้ว แล่ที่มันติดเขาพื้อไม่จ่ายจะเงื้อรัดกอดใจเล่นไปวินไปไปไป รู้ว่าเกิดวันอังคารนี้ปีขานเดือนห้า ตรงกับวาจาตฤษี คอยประจำนำกุมารน้อยจากตานีมุงไปวัดโยกี อตรงปีตีซาโล ก็เข้าปีตีซาโล เรื่องนี้มันยาว เรื่อง ปล่อยสิปล่อยเอา ให้ได้แล้วให้ได้แล้วเรื่อง ปล่อยฉันสิอย่าปล้ำ ปล่อยสิฉันจะไปหาแม่ เอาช่วยด้วยครับไปเอาลูกใครมาแล้วอ่ะ อ๋อ พอไม่ว่าตันพระครู นี่มานั่งดูบุคลิก พระอาจารย์ตานั่งดูในบุคลิกใจสั่นริก ดูแล้วเด็กนี่มันน่าจะมีวาสนา ดูปากคอคิ้วข้าง นี่เหมือนกับอย่างเทวาถ้ามีเชื้อสายราชาน่าจะลงมาปราบมาร นี่ไปเอาลูกใครมาแล้วนี่ พอกับอะไรพอปลื้อลูกก็ล่ะ นี่ยังไม่เอาวอนออกที่อาจารย์แจ้งความมาแล้วไม่พบนะครับนาย พอพลื้อจะถูดงอยู่ในเปลว แหกว่าพ่อหมอหลกปลาไปค่ายจับตกจับกู จ้าอันว่าแล้วปลาได้ค่ายลูกปลา ว่าลูกปลานี่ตายแล้วมันติดโป่งปัง ไม่ได้เรื่องได้ราวนี่ลูกเคยนี่พอกับ พอเป็น อันนั้นเกลือก็ใช้อยู่ตันเตงไปปลดเตตีนก็ว่าพอ เลยไปปลดปลื้อเครื่องเตตีนนึกว่าไม่เอาแล้วเว้นเหยียบอยู่อ้อ นี่มึงเป็นใครเนี่ยจ้าพุทโธลูกเออนี่แสดงว่าพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้การอบรม จึงเรียกตื้อเสมอเป็นวัยเดียวกันหมด อย่าพูดมึงนะลูกบาปบาปคืออะไรครับเนี่ยเด็กที่รู้ที่ฉลาดมันตาม บาปมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีลูกเออทำแล้วผู้อื่นไม่รักพ่อแม่ก็ไม่รักอ๋อเด็กต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาสงสารนั่นแหละลูกเรียกว่าหลวงปู่นะ หลวงปู่นั่นแหละอ๋อ นี่ไปไหนลูกผมตามแม่ครับ นึกมาเจอพระสองตัวนี้โอ้เลว เนี่ยว่าเราต้องตัวคุยได้ตันครูอยู่นี่พ่อ เอาวอนออกได้วอนออกไปอ้อหลงนุ่นลั่นลั่งไปนี่พอยแหล่บุคลิกที่เด็กนี่ แม่ลักษณะตาต่างกลานจานเฉยเดี๋ยวจ้านี่หนังวิปัสสนาเลย โอ้จ้าแม่เอ้ย นี่แสดงว่าดวงวิญญาณของ โอ้เทพก็ลงมาเพื่อจะปราบมาร ต้องการหน้าทองเจ้าบริสุทธิ์มีธรรมะได้ไปพบจันแรม โอ้จ้าลูก องค์ชายลอยสุริยาไปศึกษาต้องการเอาเจือใจราชาปราบพอหมด โอ้ จ้า แม่เอ้ยไม่วิชาต้องมาอาจารย์ในเอาวิชา อ๋อแล้วว่าอ๋อ ไอ้ไรอยู่ ซอยนี่อาจารย์แกเจือใจโดร่างกันแล้ว อันแบบนี้แต่อ๋อได้รับเพลงกันอ้าว ไหนพ่อแลลายมือดิลูก ทำไมล่ะครับหลวงปู่ ไหนพ่อแลลายมือดิ ใช่แล้วลูกเออ นี่มีลักษณะเป็นเอกบุรุษ ลายมือมีกงจักร พันพรืออาจารย์ อ๋อ ลายมือมีกงจักรนี่ผู้มีบุญมาเกิด แล้วว่าผมก็มี นายหนูนุ้ยเนี่ย ตานนุ้ย ตานพรือสูไม่บวชที นี่อาจารย์แลนะนี่ อันสองนิ้วอันขาดเป็นอันเพราะกงจักร จักรดอกเหลา ขาดปึ๊ดเลย ไซ แม่หม้ายมาทำยาง แต่ถึงมันก้มแน่นยาง กรึบ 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 เสื้อในไม่ใส่ ลูกแตงสองหน่วย ปอบกระโยบ พวบ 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 เรานั่งป้อนยาง วางอีแลออกแม่หม้าย นิ้วกูเข้าจักรกัน จักรดอกเลย อาจารย์เด้อ มีบุญ ไอ้นี่เบลอใช่หน้าหว่า สูไปเอาวอนออก ไป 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 แล้วมาช่วยกันเลี้ยงดูเด็กคนนี้ นี่แหละเขาจะลงมาปราบพ่อมดลูกเอ้ย เราได้พลอยบุญกุศลเขา เลี้ยงดูให้มันเจริญเติบโต ถ้าพบเหล็กดีแล้วตีให้เป็นมีดเป็นพร้าตะ ได้ช่วยเหลือ ไปเอาวอนออกลูก ก็ดีแล้วอาจารย์ แลวันสึกให้กันนะ แล้วแลวันสึกหรือว่าสูไม่บวชที แลไรเอาวอนไปอ้อล้อมเขาตะกับนุ่นนู่นแหละกัน นุ่งผ้าถุงเขา ก็ได้ ไปนุ้ยกัน ผมได้ราวสักสองซ่ายัน ไป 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 นั่นแหละเกลื่อนกินอยู่เลย เฮ้ย แจ้งความอยู่นี่ งัวกินหมดกางเกงกู โอ้ นุ่งมาใจขายได้แล้ว ปิดไม่แม็ดแล้ว ไฮ้ยะ ว่างใจไปสักที ผมจะไปหาแม่ครับ นี่แม่ของเด็กคนนี้อันพอออกจากกระท่อมลูก จะเดินทางไปเพื่อทำลายชีวิตตัวเอง เพื่อให้ลูกและสามีได้กลับเข้าสู่เมือง แต่ไปพบพ่อมดระหว่างทาง ถูกพ่อมดจับไปเพื่อเด็กคนนี้จะไปปราบพ่อมด พ่อมดอะไรเหรอครับ เธอยังไม่รู้ลูก เธอยังเป็นเด็กนะ อยู่ที่นี่และศึกษาวิชาความรู้ เพื่อจะได้ไปช่วยเหลือแม่ลูก อย่าดื้อนะ ผมไม่ดื้อครับ แต่ผมนอนกับใครอะ ผมอยู่ที่บ้านผมนอนกับแม่ แม่ต้องกอดผมด้วย ผมไม่มีแม่ ผมนอนไม่หลับ เออ จริงไง เด็กรุ่นนี้มันติดแม่ ข้าจะตั้งให้นายหนูนุ้ยเป็นแม่ ให้นายเท่งเป็นพ่อ อันนี้เป็นแม่ชั่วคราว พ่อชั่วคราว เลี้ยงดูเด็กนี้ไปก่อน แล้วถ้าเท่งเนี่ยลูกเลยแล้ว แล้วผมไม่ยุ่ง อ่ะ ว้าย เฮ้ยยะ กูไม่ไปตัดต้นเนียง ไม่ไปใช้มันยางมี รู้แล้วเวลาน้องทายูอีก็เด้อ เวลาน้องใส่น้ำหอมก็เด้อ นอนกลางคืนเวลาน้องใส่ยกทรง แค่กันไปทำความรู้จักกับแม่กับพ่อไม่ได้ลูกเออ แม่ไหนครับแม่นุ้ยพ่อเทง ไปตายแล้ว นี่เหรอแม่นุ้ยค่ะ หวัดดีลูก อย่าปาโลนะ อะไรอ่ะอย่าปาโล เวลาแม่เรียกให้มาลึงลังอย่ายอบจองตูนะอะเดหน่อยอะ ไอ้ร้อยก็ต้องจ้อนให้ลูกพูดกลาง พูดบ้านเราไม่ตันเปือนเจย แล้วก็มึงมาโรกลางน้อยมันนะแม่ครับ แล้วลูกหนูไอ้หนูนอนกับแม่เหรอมันแหละ อย่านอนโค้งๆนะลูก <laughs> มึงอย่าซ่อนนะไปเรื่องอื่นแล้วตา อาจารย์ลูกจะเรียนหนังสือ หรือไปโรงเรียนที่ไหนอ๋อเรียนเลยลูก แม่ว่าใจหนูเรียนหนังสือแต่แม่ไปไหนไม่รู้ ข้านายเทงมาซ่อนก่อน ซ่อนให้เด็กได้รู้กอกกาแล้วฉันจะซ่อนฉันสู้เงื่อนายหนุ่ยซ่อน ให้ผีก็จ้ะ ไปแต่ปีซ่อนโลกไป ต่อคำน้องจุดลังให้ได้ ลังไอ้ผี น้องเล็บยาวจุดกับเล็บจ้อยน้องจุดกับกอบต่างเปล่าโอ้ยปนันเป้าเลย พ่อครับผมอยากเรียนหนังสือดีแล้วเลยลูก ตั้งหน้าตั้งตามีปัญหาได้ตามพ่อลูกนะครับ พ่อ ว่าเบลอลูก ผม ตามไปหาแม่ในป่าเมื่อคืนน่ะ ผมได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้มันร้อง ผมตกใจเนี่ยเด็กฉลาดมันตามตัวแบบน้อยอะลูกตัวบันเรือ ตัวเหมือนเป็ดแต่คอมันยาวมันร้องวัก อ๋อห่านเลยอะไรนะห่าน ห่านเหรอ พ่อทำไมพูด พูดครับสิก็โตลูกพ่อพิดไปแล้ว ก็เจอแล้วเก้พอพิดไปแล้วพอว่าแวว อย่าลูบวัว ทำไมห่านเสียงมันดังอะพ่อให้คำตอบมันเด็กมันไม่เข้าใจ ว่าทำไมห่านมันร้องเสียงดัง อันนี้พ่อต้องแนะนำในสิ่งที่ดี คอมันยาวไอ้ลูกอะไรนะครับคอมันยาว อ๋อคอยาวนี่ร้องเสียงดังเสียงว่างอีออกมันจะหลอดคอเลย วง วางครับ อ๋อถ้าคอมันสั้นนี่มันร้องไม่ดังก็สั้นไม่ได้ยิน ร้องไม่ได้ยินเสียง เห็นอึ่งอ่างที่ข้างบ้านผมร้องเสียงดังอ่ะ คอสั้นทำไมร้องดังเหมือนห่านเลยอ่ะ ชัดตายผมแล้ว ดื้อตายนี่แล้วดื้อเปลือเด็กมันต้องใช่เลย เธอไปตั้งกฎกติกาว่าคอยาวร้องเสียงดังกันแล้วอึ้งอ่างคอมันสั้นล่ะ มันร้องดังเด็กมันต้องใช้ก็ต้องให้คอคำตอบมัน เดือตาย อึ่งอ่างมันร้องเสียงดังกันคอมันสั้นเลยลูกคอสั้นมันร้องเสียงมันดังคอยาวร้องไม่ดังแล้วทำไมห่านมันเสียงดังอ่ะ ทุบกระทุบแล้วยังอย่าวายเกิดเดินวะ ทำไมล่ะครับหลวงปู่ธรรมชาติมันลูกอ๋อธรรมชาติมันนั่นแหละลูก แปลกนะ ลูกเจ็บเท้าครับพ่อ เพื่อไปเหยียบอะไรไม่รู้ที่โคนต้นไม้ไผ่อะ มันตำเท้าหนูอะอ๋อน่อมันเลยอะไรนะน่อมัน หน่อไม้ไผ่นั่นเหรอเออ อีกแล้วครับ แล้วมันมาจากไหนมันขึ้นมาแต่ดินนู่นเลย แล้วมันขึ้นมาได้ไงอ่ะดินมันแข็งอ่ะมันแทงขึ้นมาแล้วเห็นมานี่แต่งตีนเธอก็เลือดออก อ๋อมันแหลมมันแทงดินหลูขึ้นมาแล้ว อ๋อมันแหลมมันแทงทะลุ อ๋อแต่ไม่แหลมมันขึ้นไม่ได้นะดินแก้งมันนี่มันแทงไม่ได้ ก้องนวลนวลมันแทงไม่รู้แล้วเห็ดล่ะ เห็ดมันนิ่มทำไมมันแทงขึ้นมาได้อ่ะ ชาตุบาทจริงเด็กนี่ว่าบ้าน ตามเบลอเบลอเพ่ไม่ใช่ตามเบลอเบลอคนตอบมันเบลอ ทำไมครับหลวงปู่เห็ดมันขึ้นมาได้อะธรรมชาติมันนู้นก็ยืนอยู่แต่ธรรมชาติ ไอ้นี่ก็ธรรมชาติจากแม่ อ้าวใช่ ธรรมชาติแม่ ท่านใกล้กูได้แต่งกางเกงรู้ก็ธรรมชาติมัน เพราะนั้นหลุดจิบอิบก็เองก็ธรรมชาติมัน นิดกันดีตายเหรอใกล้กับทิพโยกันแก่5 ปี แล้วเราก็โกรธได้ก็อิบติดเปลือกก่อนนั้น หลุดขึ้นก็เจ็บหลุดลงก็เจ็บกูครั่นดังตอง อะไรครับแม่ชีวิตไข่ลูกอะ พ่อสอนให้หนูเรียนหนังสือดีกว่า จ้อนตาจ้อนมันตาจ้อนมัน เรียนกอกอกาลูกนะครับเรียนอักษรเลยพ่อกอไก่กอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ ว่าตามพ่อลูกนะครับขอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ ขอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ขอไก่แจ้กอไก่แจ้ กอไก่งวงกอไก่งวง กอไก่ชนกอไก่ชนกอไก่หมูสังขอบกอไก่หมูสังขอบกอไก่ทอดกอไก่ทอดกี้ไก่เดี๋ยวล่ะ กูว่าปีนี้ไม่จบทำนู่นอย่างเคยรุงตีแล้ว กี่ตัวแต่ละว่า ไล่ตัวยัง แล้วรู้นั่งชื่อไหมไหนเด็ก ไม่ครับ ในซ่อนลูกเปลือ อ๋อก็ว่าทีเดียวก็ไก่มันไก่ทีเดียวอ๋อเอาไม่ลูกนะครับ กอเฮ้ยกอไก่กอเฮ้ยกอไก่ ขอไข่ในลาวขอไข่ในลาว ขอขวดของเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอคนขึงขังขอระฆังข้างขวาขออันระเบิดร่องรอไปก่อนชิบรอ เล่นได้พ่วมได้ควายอยู่เลย อันไม่ออกอย่าไปตามพ่อหรอกแม่ทอดเองพ่อไม่รู้อะไรช้า เอาไหมลูกครับขอให้กอไก่ขอให้กอไก่ขอไข่ในเล้าขอไข่ในเล้าขอควายเราขอควายเราขอควายเข้านาขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอคนขึงขังขอระฆังข้างขวาขอระฆังข้างขวา ใจได้ใจได้งองูใจกล้างองูใจกล้างองูสายบานงองูสายบานงองูบองหลางองูบองหลางองูปล้องตองงองูปล้องแล้วกี้งูเหลาล่ะนั้น เพื่อมก้าวก่อไก่ได้ปันกันไก่ตัวงูตัว ถ้าได้เหลืองไม่ปันนี้ พออีซ่อนเองลูก พอแล้วมาซ่อนกอข้อหรือกอกา เราไม่ว่าให้ลูกยาเธอเข้าใจ พออาจารย์สอนไปจำได้สิ้น แล้วสมตะวินวัง เวทมนต์คาถาเหล่านี้พอกันสอนมีปิดบัง นู่กวังจำได้ไหมว่าคำโยคี นะโมพุทธายาคาถาที่จะแวกอากาศความสามารถใบคลอยลอยวีตี นะโมพุทธายาจำได้ ไม่ว่าจิตโยคีแสนดีลอยควาง ขึ้นมากลางเมฆา ย้อนปลอกตกลงหน้าโยคีไอเด็กนี่แสนดีนี่แหละคนมีวาสนา อิติปิโสนะโม นี่จำแรกแสกปะรุตา นมัสการเจ้าตาจำแรกแสกธรณี พูดกลับมานั่งรับพ่ออาจารย์ จนจำนาน เหล่านี้สิตาฤาษี แต่เห็นไหมลูกลอยขึ้นบนอากาศก็เอิ้นได้แล้วแตกธรณีได้แล้ว นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ เวลาตอกขวาต้อยล่างลงนะครับ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ อิติปิโสโสอิปิติ ไอ้ดอกนี่นากันแล้ว นะโมพุทธายะฮ่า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  ฮ่าฮ่า นวดป่าตอง นวดนอนแกก็โยกกอกลุย ไอ้ไรนี่ นะโมพุทธายะ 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 ลงพรืออาจารย์นี่ ว่าถอยหลังเลย ว่าถอยหลัง ไม่ลงนะ นะโมพุทธายะ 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 มึงว่ากลับแล ยะถาพุทโมนะ ยะถาพุทโมนะ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ โอ้ย อะโอ้ย อะโอ้ย เบลอแก่ตาย